สวัสดีครับ เช้านี้เชฟหุ่นหมีก็นำเสนอเมนูห่อข้าวอีกแล้วแหละครับ น่ากินไหมล่ะนะครับ เมนูง่ายๆ แต่นานๆทำทีก็อร่อยนะครับ นะฮะ กับ นี่เลย ผัดไข่ใส่ มะละกอครับ เครื่องปรุงก็ง่ายๆฮะมีไข่มีมะละกอ มีกระเทียมนี่แหละฮะเป็นวัตถุดิบหลักๆที่จะ นำมาทำวันนี้ก็ตีไข่ให้เรียบร้อย เครื่องปรุงเรียบร้อยทุกอย่างก็ เปิดแก๊สเลย เปิดแก๊สตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันพอประมาณพอให้ได้เจียวกระเทียมหอมๆนะครับ เนี่ยใส่น้ำมันลงไป น้ำมันร้อนก็ ใส่ กระเทียมที่เราล้างทำความสะอาดแล้วก็สับลงไปนะครับ พอเจียวกระเทียม พอเหลืองเนี่ย นะครับเหลืองๆหอมๆโอ้โหกลิ่นหอมมากๆนะฮะขั้นตอนนี้เนี่ยหอมกระเทียมนะครับ พอเจียวกระเทียมเหลืองได้ที่ระวังจะไหม้นะครับ <laughs> นี่ก็ เหลืองได้ที่แล้วก็ นำไข่ ใส่ลงไปได้เลยครับ นำไข่ใส่ลงไปขั้นตอนนี้ เราจะไม่ได้ให้ไข่เป็นแผ่นนะฮะเราจะคนให้ ไข่สุก นะครับ เนี่ยพอไข่สุกได้ที่เราก็จะใส่เส้นมะละกอสับ ที่เราสับเหมือนส้มตำเลยนะสับ ลงไปเนี่ย แล้วก็ผัดให้เข้ากันเล็กน้อย ปรุงด้วย ซอสหอยครับซอสหอยใส่1ช้อน แล้วก็ใส่รสดีลงไปครับ วันนี้ไม่ได้ใส่ชูรสเพราะว่าชูรสหมดฮะใส่รสดีก็ ใส่น้ำตาลนะครับ แต่รสดีก็แทนน้ำตาลได้แทนชูรสได้อยู่แล้วน้ำปลาเล็กน้อยครับ นะฮะแล้วก็ ผัด ให้มะละกอสุกนะครับขั้นตอนนี้ถ้าน้ำแห้ง เราก็จะเติมน้ำ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ผัดจนมะละกอสุก เป็นอันใช้ได้ นะครับ พอสุกได้ที่ฮะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาชิมกันแล้วแหละครับ เป็นอย่างไร โอ้โหบอกว่ารสชาติอร่อยมากถูกใจให้10เต็ม10ครับผม เสร็จเรียบร้อยฮะ นะครับกับ เมนูอร่อยอร่อยวันนี้จากเชฟหุ่นหมีเมนูบ้านๆแต่อร่อยนะครับ